ข้อแรกก่อนนอนห้ามกังวลห้ามคิดเรื่องลบ คนส่วนใหญ่มันหัวถึงหมอนปุ๊บมันกังวลทันทีมันคิดถึงเรื่องมันเรียนกังวลแล้วตื่นเช้ามาก็กังวลอีกตื่นเช้ามาก็พอมันเกิดอะไรขึ้นไหมเวลาคุณนอนโอเคจะเล่าให้ฟัง เวลาคุณนอนอ่ะก่อนนอนนะเรื่องสำคัญที่สุดทำไมรู้ป่ะ เพราะอะไรที่คุณคิดตอนก่อนนอน เวลาคุณนอน คุณไม่มี freedom of choice ละ
อืม
คุณไม่มีคุณไม่มีทางเลือกอิสระของการเลือกละ เวลาคุณนอนเพราะมันไปหมักหมมอยู่ที่นั่น เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเวลาเท่าจำนวนคราวนี้แหละจิตใต้สำนึกทำงานตามนั้นเลย
อืม อืม
ไม่ว่าภาพอะไรที่คุณคิดก่อนนอนมันเป็นภาพนั้นเลยแล้วคุณก็จะไปหมักหมมแปดชั่วโมงแล้วมันเหมือนสั่งการจักรวาลนะแล้วคราวนี้มันก็ไปทำมาถ้าคุณคิดเรื่องกังวลมันจะไปทำแบบนั้น
อืม
อยู่แปดชั่วโมงแล้วคือพลังจิตใต้สำนึกของเรามันเก้าสิบมันมันคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก่อนเนาะแล้วข้อข้อซวยอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดตื่นขึ้นมาปุ๊บ เวลาคุณนอนปุ๊บในอารมณ์ไหนเกิดตื่นขึ้นมาจะมันมันก็จะเป็นอารมณ์นั้นต่อเลย
อืม
ยกเว้นถ้าคุณจะจุดจุดจุดนี่ยกเว้นอันนี้อันนี้ให้เป็นความรู้แต่ว่ารายละเอียดผมสอนในคอร์สนะครับคอร์สใหม่นี่คือแบบว่าโคตรสุดยอดมันทำให้ถ้าใครมีความกังวลนะมาเรียนคอร์สนี้ ถ้าใครเกิดเคยมีความกังวลมีความเครียด แล้วบางคนส่วนใหญ่คืออะไรอะ หาอะไรเครียดจนแบบว่า เครียดจนแบบว่าเอ่อป่วยนะครับส่วนใหญ่ความป่วยมันมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความป่วยมาจากความเครียดนะรู้ไหม
อืม
มาจากความเครียดคิดกังวลน่ะกังวลกับเครียดนี่แหละ แล้วคนส่วนใหญ่ก่อนนอนนี่เขาทำร้ายตัวเองด้วยการคิดเรื่องเครียด พอคิดเรื่องเครียดแปดชั่วโมงไปหมักหมมอยู่ตอนคุณนอนบางคนเจ็ดแปดชั่วโมงไปหมักหมมสั่งสมอยู่ตอนคุณนอนจิตใต้สำนึกมันทำงานตามสั่งมันไม่มันไม่คิดเองนะจิตใต้สำนึกไม่คิดเองสติของคุณเป็นเจ้านายสั่งจิตใต้สำนึกเป็นลูกน้องที่ทรงอิทธิพลที่สุดมันทำตามนั้นเลยแล้วมันจะไปสานต่อจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อมต่อกับจักรวาลทั้งหมดเลยเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึก
อืม
universal mind จิตหรือ super conscious mind จิตของใต้สำนึกคุณเชื่อมต่อแปลว่าซุกตอนคุณนอนจิตใต้สำนึกของคุณไป ไปไปโลกวิญญาณอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ไปเชื่อมต่อกันทั้งหมดอ่ะทุกทุกจิตทั้งโลกเนี่ยเสร็จแล้วมันก็ไปทำงานให้สิ่งนั้นเกิด
อืม
แถมตื่นขึ้นมาบางคนคิดต่ออีกเวลาคุณนอนในอารมณ์ไหนคุณจะตื่นขึ้นมาในอารมณ์นั้น
ใช่ค่ะ
แปลว่าก่อนนอนให้คิดแต่เรื่องดีๆแล้วคิดถึงภาพที่คุณต้องการนะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นแล้วแปดชั่วโมงมันจะไปสั่งสม พยายามไปทำมันจะถูกคำสั่งไปถังสร้างภาพนั้นให้ให้เกิดขึ้น ภาพอะไรก็ตามที่คุณคิดก่อนนอนมันจะไปเกิดขึ้นสิ่งนั้น
อืม
เสร็จแล้วตอนตอนตื่นนะ จะบอกเทคนิคอันหนึ่งสำหรับการที่จะฆ่าความกังวลทิ้งหมดเลย จะเอาความกังวลกำจัดความกังวลของคุณเอ่อเทคนิคนี้ผมจะไปสอนในคอร์สนะครับคอร์สชื่อว่า It's Done ผมบอกได้เลยนะ คอร์สนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณไร้กังวลตลอดชีวิต
จริง
มันจะทำให้คุณแบบรู้สึกชีวิตเบา บางคนเอ่อหาชีหาจุดประสงค์ของชีวิตไม่เจอแล้วอันนั้นเจอไปอีกเรื่องหนึ่งจริงๆเป็นอีกคอร์สหนึ่งชื่อว่าเอ่ออยากรู้ชะตาชีวิตนะครับ
อย่าง
แต่จะบอกว่า ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย รู้ว่า ชีวิตของคุณมีเป้าหมาย ชีวิตของคุณมี เหตุผลที่เกิดมา และทุกเหตุการณ์นะจำไว้นะข้อสองนะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ จำไว้นะเรื่องนี้ผมรู้พูดด้วยความรู้นะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีไหมมีไว้ เพื่อคุณ เพื่อคุณหมายความว่าเพื่อทำให้คุณเนี่ยดีขึ้น ถ้าคุณรู้ ผมใช้คำนี้นะถ้าคุณรู้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้คนส่วนใหญ่เขาคิดว่า มันสุ่มสี่สุ่มห้าที่เกิดกับเขามันเป็นกรรมเก่า พอคิดคำนี้มันแย่เลยนะผมบอกได้เลยเมื่อไหร่ที่คุณนะไปตีความหมายสถานการณ์ว่า มันซวย นะห้ามตีความหมายสถานการณ์ว่าซวยห้ามตีความหมายว่ากรรมเก่าห้ามตีความหมายว่าอะไรทั้งสิ้นคุณต้องรู้ว่าจักรวาลนี้เข้าข้างคุณ คุณต้องรู้ว่าโลกนี้มัน เหตุการณ์ต่างๆมีมาเพื่อ ทำยังไงก็ได้เขาเขาส่งเหตุการณ์มาถ้าคุณเข้าใจคุณจะรู้ว่ามันเสิร์ฟให้คุณไปข้างหน้าตลอดเวลา You never get it wrong คำนี้ you never get it wrong หมายความว่าอะไรคุณไม่เคยพลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณไม่เคยพลาดอะไรสักอย่างอย่าไปคิดว่าเออวันนี้กูพลาดเสียดายโน่นนี่ไม่ต้องคิดทุกอย่างมันมาประกอบเพื่อที่จะให้คุณดันคุณไปข้างหน้าเสริมขึ้นแล้วถ้าคุณรู้ อย่างที่ผมรู้ คุณจะใช้ชีวิตแบบเบาสบายมากเลยแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตนี้มันแบบมีค่าชีวิตนี้เนี่ยแล้วคุณสามารถมีสุขภาพดีนะ มีอันนึงที่แบบอยากจะสอนทุกคนมากเลยยี่สิบเอ็ดสิ่งที่รู้ว่าเป็นคนที่มีสัญญาณ ยี่สิบเอ็ดสัญญาณที่รู้ว่าคุณเป็นคน vibration สูงอ่ะเดี๋ยวให้ capture ไปดูว่าคอร์สนี้สอนอะไรบ้างนะครับผมผมไม่มีเวลาอธิบายนะแต่คุณจะเป็นคนไทยชุดแรกที่ได้เรียนเรื่องนี้
อืม ใช่แล้ว
คุณจะเป็นนักเสกเลยอ่ะคุณจะเป็นแบบคิดรายได้คิดรายได้แบบนั้นเลยอ่ะ
อืม
ผมจะสอนแล้วสอนยาวด้วยนะสอนนี้ของแม่งมีเทคนิคอะไรเต็มไปหมดเลยสนุกอ่ะมันเหมือนเสกชีวิตอ่ะ
จริงมันสนุกมาก
อืมแล้วทอรี่เรียนเรียน
อืม พอพอลี่เรียนจบพอลี่มาบอกอาจารย์เลยว่าตั้งแต่เรียนมาพอลี่มีความสุขที่สุดเลยวันเนี้ยแล้ววันนั้นนะพอลี่นอนไม่หลับทั้งคืนอาจารย์
อืม เหรอทำไม
คือมันมีความสุขมันอิ่มเอมใจเพราะมันรู้ว่าทุกอย่างมัน is done อะแล้วเมื่อ่คืนวันนั้นก็คือไปเสกทั้งคืนแล้วก็
ใช
is done is done is done ทั้งคืนชีวิตมันมีความสุขมากอาจารย์แล้วหลังจากเรียนจบไปอะเงินทะลักเข้าทุกวันทุกวันจนถึงวันนี้คือแบบ
จริงป่ะ จริงป่ะโอ้ตบมือหน่อยดีใจจังเลย
นี่คือความรู้สึกของการได้รับมันเหมือนปลดล็อกเลยอาจารย์บางเรื่องแน่นอนมนุษย์มันจะติดอยู่นิดนึงว่าเมื่อไหร่มันจะมาสักทีอ่ะ
อืม ใช่
พอเรียนคอร์สนี้จบมันไม่ไม่มีคำถามนั้นแล้วอ่ะแล้ว
ใช่ ผมคือดูเออเนี่ย
อืม
ถ้าคุณนะถ้าคุณยังถาม คนส่วนใหญ่อะมีมันมันปล่อยปล่อยวางไม่ได้ถ้าคุณยังถามตัวเองว่ามาเมื่อไหร่คุณไม่ได้
ใช่ จริง
ผมบอกได้เลยถ้าคุณถามตัวเองว่ามันมาเมื่อไหร่วะมันจะมาเมื่อไหร่วะกังวลมาเมื่อไหร่วะแล้วมาเพราะใครแล้วมาที่ไหนมาจากยังไง
<laughs> มายังไง
คุณไม่ได้มันหรอก
ใช่ใช่ใช่
คุณต้องมาเรียนคอร์สนี้คอร์สชื่อว่า It's done ขั้นสุดท้ายของการเสกทุกสิ่ง
It's done จริง คอร์สนี้ไม่เรียนไม่ได้ บอกเลยว่าแบบ
ต้องเรียน
คือมันคือขั้นสุดท้ายของการเสกจริงๆ แล้วในเนื้อหาอาจารย์ปลดล็อกพวกคุณแบบระดับจิตวิญญาณนะ เอางี้แล้วกันว่าเรียนคอร์สนี้จบไปนะ ทุกอย่างที่คุณต้องการมันมาแน่นอน
ใช่
อืม
อืม
นะ รีบลงทะเบียนด่วนๆเลยนะคะ วันนี้ยังเป็นราคาพิเศษอยู่นะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม ห้าหมื่น บาทนะคะ รีบลงทะเบียนวันนี้ตอนนี้ได้เลยเรียนพร้อมกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพอจบนี้ปุ๊บอาจารย์เข้าไปสอนเลยนะคะ สอนต่อเลยนะคะ
ใช่
แล้วทบทวนได้ไม่จำกัดนะคะ เรียนไม่มีวันหมดอายุนะคะ
แนะนำเลย
แนะนำจริงๆ
ต้องเรียนบอกบอกไม่ประเทศนี้ไม่มีใครสอนได้แบบนี้ไม่มี
จริง ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นวิชาวิชาที่แบบว่า top สุดยอดแล้วคุณเหมือนกับไปเรียนวิชา
ใช่
peak ของพวกโยคีอ่ะเข้าใจว่าพวกวิชาที่แบบ
อืมใช่
top สุดคือวิธีการเสกถ้าคุณมีสิ่งนี้คุณเสกได้ทุกสิ่ง
ถูกต้อง
คุณเนรมิตได้ทุกสิ่งด้วยจิตจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสอนเรื่องนี้
ใช
เรื่องนี้สำคัญที่สุดเรื่องที่ปลอดความกังวลคุณต้องไม่มีความกังวลเหลืออยู่เลยในหัวคุณต้องไม่มีความคุณจะต้องไม่มีความกังวลเหลือไม่มีความเครียดไม่มีความอะไรทั้งสิ้น
่ ถูก อืม ใช่ใช่
แต่มันทำทุกคนทำได้ผมใช้เทคนิคแบบสอนแบบเทคนิคแบบง่ายๆแล้วคุณจะว้าวมากในคอร์สนะครับไปเรียนเลยถ้าใครมีความทุกข์นะ มันโคตรคุ้มอะทำไมมันคุ้มเพราะว่าถ้าคุณเครียดแล้วคุณต้องไปจ่ายเงินค่าหมอคนเครียดมันต้องมีเข้าโรงพยาบาลมันต้องแบบมีเข้าโรงพยาบาลไปซ่อมโน่นซ่อมนี่เพราะร่างกายมันสะท้อนความคิดของคุณอะ
จริง แน่นอน ใช่แล้ว
ถ้าเมื่อไหร่คุณแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเขาต้องไปหาหมอต้องอะไรมันมันมาจากข้างใน
ภายใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มาปลดล็อกในคอร์สนี้เลยนะคะ It's done นะคะ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น และครูมั่นใจว่าปีหน้ามันจะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะ
ใช่แล้วไม่ต้องไม่ต้องปีหน้าหรอกมันเป็นตอนทันทีตอนนี้เลยแล้วเป็นตลอดชีวิตผมกล้าสัญญาแบบนี้เลยนะครับผมกล้าสัญญาแบบนี้ถ้าคุณเข้าใจ
อืม ตอนนี้เลยจริง จริงจริง
concept นี้แล้วคุณทำใช้ตลอดทวนตลอดนะคอร์สนี้ทวนตลอดนะคุณน่ะตั้งแต่ day one ที่คุณเรียนน่ะมันจะเนี่ยคนนี้ตั้งแต่ day one ก็ได้เงินแล้วเนี่ย
ใช่
มันคุ้มไหมล่ะ
มันคือเครื่องมือชั้นยอดในการใช้ชีวิตอะ
สอนออนไลน์เหรอครับคุณปีสอนออนไลน์ใช่จ้ะวันนี้ให้ให้พิเศษนะใครลงทะเบียนวันนี้นะ
ใช่ค่ะ อืม
ใครลงทะเบียนวันนี้อ่าเป็นเป็นแพ็คสามนะ
ค่ะ
แพ็คสามนะคอร์สละถ้าได้แพ็คสามคือพอละหมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
หนึ่งหมื่นหกพันเก้า
ใช่ค่ะ แพ็คสามถ้าแพ็คสาม
อ่าแพ็คสามใครลงแพ็คสามวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
จะให้เข้ามาดูไลฟ์หนึ่งครั้ง
โอ้
โอเคไหมให้เข้ามาดูสดตรงนี้เลยนั่งตรงนี้สด
มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเลยนะ
มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะโอเคเปล่าใครลงแพ็คสามวันนี้นะวันนี้ให้มา
ว้าว
ให้
ทีมงานตาค้างแล้วนะคะตอนนี้
ได้ให้มารับแค่สี่คนนะรับแค่สี่คน
<laughs> สี่คนโอเค งั้นก็คนที่สี่คนแรกที่โอนก่อนละกันนะคะ ใครโอนก่อนวันนี้นะคะ คอร์สละ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ แนะนำ ซี เอฟ ไปเลยนะคะ สามคอร์สนี้นะคะ นี่เลขที่บัญชีนี้นะคะ ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเท่านั้นนะคะ บริษัท
ใช่เหรอ
Inspire เออ ไม่ใช่ ขอโทษ
<laughs> นี่มันบัญชีของเธอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ของพอลลี่อ่ะอ่ะบริษัทนี้เท่านั้นนะคะ Inspire Music นะคะ ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ capture หน้าจอนี้ได้เลยนะ แนะนำเลยอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆก็คืออย่างรู้ชะตาและมั่นใจเลยว่าหลายๆคนยังไม่ได้เรียนอย่างแน่นอนนะคะ คุณไปเรียนเลยสองคอร์สนี้นะคะ และอีกคอร์สหนึ่งเนี่ยคุณจะเลือกอะไรก็ได้ จะเลือกเป็นคอร์สสมาธิก็ได้ คอร์สธุรกิจก็ได้นะคะ ติดต่อทีมงานได้เลยนะคะ Any three นะคะสามคอร์สนี้ต้องเรียนเท่านั้นค่ะ
พี่กำลังจะบอกว่าแพ็คสามมันควรจะเป็นหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแล้ว
ใช่ใช่อาจารย์
ออกคอร์ส พี่เราเราอยู่ราคานี้มานานแล้วไม่ได้ละ
ใช่
วันนี้วันสุดท้ายนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้วันเดียวเท่านั้น
วันนี้วันเดียว
ที่คนจะได้ที่คุณจะได้เออ
ได้เข้ามาดูสด
ใช่
อาจารย์แบบดูแบบนี้ตัวเป็นเป็นหล่อไหมคะ หล่อมาก
ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาดูไลฟ์เฉยๆก็หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเออไม่ต้องซื้อคอร์สก็ได้เข้ามานั่งดูไลฟ์เฉยๆเลยหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับสำหรับวันนั้นเป็นตั๋วดูไลฟ์ปกติอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม ได้ อืม
โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวผมต้องไปสอนในคอร์สแล้วนะครับทุกคน
นะ ซี เอฟได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ at bundit ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ แล้วไปเรียนกันในคอร์สค่ะ
โอเค ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิตUngrangsee สวัสดีครับ